พนังกั้นคลองสาขาคลองชัยนาท-ป่าสัก โครงการส่งน้ำและรักษาเริงรางในพื้นที่ตำบลสร้างศกตอนนี้ทรุดพังกว่า 20 เมตรแล้วนะคะ คุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์มีรายงานสดเข้ามาจากพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสระบุรีหลายพื้นที่ยังวิกฤตค่ะล่าสุดค่ะคลองสาขาของคลองชัยนาท-ป่าสักในพื้นที่ตำบลสางศกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีทรุดพังเป็นระยะทางถึง 20 กว่าเมตรตอนนี้มวลน้ำนี่ไหลทะลักเข้าท่วมหลายพื้นที่ค่ะจุดที่เกิดเหตุนะคะก็คือบริเวณคลอง 23 ค่ะใกล้กับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเริงรางน้ำได้กัดเซาะแนวคันดินที่อยู่ใต้กำแพงคอนกรีตมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะก่อนที่วันนี้จะทำให้กำแพงคอนกรีตทรุดตัวลงค่ะน้ำเนี่ยจากคลองชัยนาท-ป่าสักไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลสางโศกและพื้นที่ใกล้เคียงกว่า 200 หลังคาเรือนพี่ๆกู้ภัยก็เร่งอพยพประชาชนแข่งกับน้ำที่ไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็วตอนนี้อพยพ ออกไปเกือบทั้งหมดแล้วนะคะแต่ว่าก็มีหลายคนที่พยายามที่จะกลับเข้าไปเอาเข้าของทรัพย์สินแต่ว่ากระแสน้ำแรงมากแล้วก็ไหลเชี่ยวทำให้ไม่สามารถกลับเข้าไปที่บ้านได้ค่ะขณะที่ชะลอน้ำโดยการตัดต้นไม้นะคะมาขวางทางน้ำแล้วก็จะใช้เกรเบียนเพื่อลดความแรงของน้ำก่อนที่จะซ่อมแซมผนังคอนกรีตเพื่อให้กลับมาใช้งานได้ชั่วคราวค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็ยังมีประชาชนนะคะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเข้ามาดูสถานการณ์ติดตามความคืบหน้าเพราะว่าหลายคนบอกว่ายังเป็นห่วงบ้านเรือนที่นี่ค่ะแล้วก็ต้องเห็นใจพวกเขานะคะพยายามเข้ามาแล้วแต่ก็เข้าไม่ได้ตอนนี้ทางการก็กำลังเร่งให้ความช่วยเหลืออยู่ค่ะ